สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูบอนสีนะครับ บอนสีที่เพิ่งได้มา วันนี้นะครับ เป็นบอนอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ช่วงนี้กระแสบอนสี กำลังฮิตนะครับ เราก็เลย ตามกระแสมั่งนะครับ จะพามาดูบอนสี ที่เราปลูกไว้นะครับ ที่เราได้มาเหมือนกัน แล้วก็นำมาปลูกไว้นะครับ ต้นแรกนะครับ ทับทิมแดงนะครับต้นนี้ นี่นะครับ บอนสีที่เราเลี้ยงไว้นะครับ อยากให้ดูครับต้นนี้ต้นแรกก็คือทับทิมแดงครับ นี่นะครับ ลักษณะของทับทิมแดงก็ ตรงกลางนะครับ จะกัดสีแดงนะครับ แล้วก็ใบสีเขียวเข้ม แล้วก็จะมีจุด สีแดงค่อนข้างที่จะเข้มนะครับ นี่คือ ก้านเขาก็จะออกสีน้ำตาลเขียว ประมาณนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ก็คือ อีเหนานะครับ อันนี้ยังไม่กัดสีนะครับ กัดสีไม่เต็มนะครับ อีเหนา บอนสีฟีเวอร์ครับ ก็มี ได้มาก็ เจ้ากรุงไกเซอร์ครับ นี่นะครับ ลักษณะเจ้ากรุงไกเซอร์ก็ ลำต้นก็จะออกแดงๆ ใบก็จะเป็น จุดใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีสีกัดสีชมพูนะครับ อันนี้กัดสีชมพู อันนี้กัดสีค่อนข้างจะเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนใบที่เพิ่งออกใหม่ของเจ้ากรุงไกเซอร์ก็นี่ครับ ใบเล็กครับยังไม่กัดสี ครับ ก็ประมาณนี้ครับ กัดสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็ มีฮกหลงครับ ไซส์ เด็กๆอยู่นะครับฮกหลง นี่ก็ฮกหลงครับฮกหลงยังไม่กัดสีนะครับ ขยายครับ ขยายออกแยกแยกกันไปครับ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ สาวน้อยประแป้งนะครับนี่ สาวน้อยประแป้งนะครับ แล้วก็มี อันนี้ไม่ทราบว่า อะไรนะครับ น่าจะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำไหมครับ สั่งหัวมานะครับ ลาซาด้า แล้วก็มีหน่อของ หัวของปาเต้นะครับ สั่งมาหัวมาเหมือนกันสองหัวปาเต้ รอลุ้นครับ รอลุ้นว่า จะเป็นปาเตะจริงหรือเปล่าครับนี่แต่แตกหน่อมาแล้วครับ แล้วก็นี่ก็นกกระทาครับบอนประจำบ้านนะครับ ทั่วไปครับนกกระทา นี่ครับฮกหลง ต้นแม่ครับต้นแม่ แต่ยังไม่ได้กัดสีเลยครับฮกหลงนะครับเพราะว่า เขาจะมี ใบยาวเรียวนะครับฮกหลง แล้วก็มี อันนี้นะครับ วัวแดงครับ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยอันนี้น่าจะเป็น วัวแดงครับอันนี้เขากัดสีค่อนข้างที่จะเต็มที่แล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ร่อนทองครับ ก็เพิ่งได้มานะครับ นี่ร่อนทอง ต้นยังบีบียังเล็กอยู่นะครับ แล้วก็นี่ก็คือ ทับทิมชมพูครับ อันนี้ทับทิมชมพู ใบเขาก็จะเขียวอ่อนหน่อยแล้วก็สี ตรงกลางใบก็จะเป็นสีชมพู มีจุดสีชมพู ครับก็กัดสีก็ประมาณนี้ นี่นะครับจะให้ดูทับทิมชมพูครับ กับ อันนี้ นี่ครับ ทับทิมแดงนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งทับทิมสยามหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ถ้าผู้รู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ว่า ทับทิมแดงกับทับทิมสยามเป็นตัวเดียวกันไหมครับเพราะว่าผมก็ เล่นไม่นานนะครับบอน แล้วก็มีอีกต้นนะครับนี่ครับ จงอางนะครับ น้องจงอางนะครับยังไม่ โตเท่าไหร่นะครับ ต้องบำรุงอีกหน่อย นี่นะครับ สำหรับต้นที่เราเพิ่งได้มาใหม่วันนี้นะครับ เป็นไซส์ baby จริงๆนะครับเป็นไซส์เด็กมากเลย นี่ก็คือน้องชายชลนะครับ นี่ครับ น้องสุดท้องครับน้องชายชล นี่นะครับ2 ใบนะครับ แต่ว่า ราคาครับไม่สูงนะครับตอนนี้ น้องชายชลราคา400 บาทนะครับนี่ตัวนี้ เป็นชายชลแท้นะครับ ครับน้องยังเล็กอยู่นะครับเบบี นะครับ น้องใหม่ล่าสุดของเราวันนี้นะครับผสมดินก็ ใช้ ขุยมะพร้าวนะครับ ผสมกับใบมะขาม แล้วก็ ขี้เถ้านะครับ มันก็จะเป็นด่างเป็นกรดอยู่นะครับใบมะขามก็เป็นกรดขี้เถ้ามันก็เป็นด่าง ก็ผสมกัน แล้วก็เนี่ยดินมันก็จะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นว่าน้องชายชลเรานะครับว่าจะกัดสี ตอนไหนนะครับเพราะเขายังเล็กอยู่นะครับตอนนี้ น้องชายชลนะครับ แล้วก็ ไอ้ต้นนี้ได้เมื่อ 4-5 วันที่แล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นางใหมนะครับ นางใหมของเราก็สมาชิกใหม่เหมือนกันนะครับ นางใหม นี่นะครับนางใหมนะครับ สมาชิกใหม่ของเรานะครับ ก็ได้มาก็4 วันแล้วครับ ตอนได้มาน้องก็2 ใบนะครับ2 ใบ เราก็ มาก็ผสม ตามที่เขาผสมกันนะครับ ก็มี ผงชูรส น้ำมะนาว ไข่ไก่ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ นำมาผสมกันแล้วก็รส ก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนกับที่เขาบอกว่าได้ผลดีหรือไม่ดีหรือเปล่าแต่ว่า เราทำดู แต่เนี่ยนะครับสมาชิกใหม่นะครับยอดของเรานะครับ ขึ้นมานะครับนี่ประมาณ4 วันนะครับ ยอดของน้องใหมก็กัดสีแล้วนะครับน้องใหมเรานะครับยอด กัดสีมาเลยนะครับนางใหมเรา แต่ยังไม่ไปแกะมันก่อนนะครับให้มันขยายตัวเอง นี่นะครับนางใหม ยังไม่ได้บอกราคานะครับน้องนางไหมที่ได้มานะครับ นี่ก็จะบอกราคาครับที่ได้มา ก็ ไซส์นี้นะครับนางไหมที่ได้มา4 วันที่แล้วนะครับ ก็600 บาทนะครับนี่600 บาท2 ใบนะครับ600 บาท นางไหมของเรา แล้วก็มา ยอดนี่ก็ มาขึ้นที่เรานะครับ แบ่งปันกันนะครับ แต่ว่าหมดแล้วนะครับ นี่ ราคาพิเศษ ก็ที่ต้องลุ้นกันนานหน่อยก็คือนี่นะครับ น้องเล็กของเรานะครับชายชล ลุ้นกันว่า จะรอดหรือไม่รอด หรือว่าจะกัดสีตอนไหนนะครับนี่ ก็ ชอบนะครับชอบบอนสีนะครับเมื่อก่อนก็ไม่ชอบนะครับแต่ว่า ดูไปดูมามันก็ มีเสน่ห์ในตัวของมันนะครับ ก็นี่ ฮกหลงนะครับ อ๋อนี่อีกตัวนึงนะครับอยากจะเสนอ นี่นะครับ นี่นะครับ ทุกคนทราบไหมครับว่ามันคืออะไรครับ นี่นะครับอยากเสนอนะครับ ฮองเฮานะครับนี่ไซส์นี้เลยนะครับฮองเฮาของเรา ไซส์นี้นะครับ ก็ได้มาก็ประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ มีหน่อออกมาด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนขอแบ่งไปแล้วนะครับ ตอนได้มาก็2 ใบนะครับ2 ใบก็ราคาประมาณ300 บาท นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ใบที่3ก็มาขึ้นที่เรานะครับ นี่นะครับ บอนสีที่ เป็นที่นิยมอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ ของเขานะครับ เขาก็จะกัดสีสวยมากครับ เดี๋ยว วันหลังก็จะบอกวิธีที่ทำให้ ต้นไม้กัดสีนะครับสวย ดูครับ กัดสีสวยมากของเขา นี่ก็ ขาดอีกอย่างนะครับ ปุ๋ยที่จะเอามาใส่ ผมจะเน้นปุ๋ยคอกนะครับขี้วัวนะครับ ผมลองสังเกตดูว่าบอนที่อยู่ข้างๆบ้านนะครับ เมื่อก่อนมันเติบโตมันสวยงามครับต้นมันใหญ่ ก็ข้างๆบ้านก็มีการเลี้ยงวัวนะครับขี้วัวมันก็ ขี้อยู่แถวข้างบ้านนะครับ แล้วก็มันก็ได้เป็นปุ๋ยของบอนที่อยู่ข้างๆบ้านสวยครับ นี่นะครับแล้ว ต้องเอาขี้วัวมาใส่นะครับหลังจากนี้ ครับน้องเขายัง ไซส์ยังเล็กกันอยู่นะครับนี่นกกระทาครับ เป็นไม้ประจำถิ่นของเราไปแล้วนะครับ อ๋อไอ้นี่ กรงไกเซอร์ของเรานะครับ นี่นะครับ กัดสีครับ สวยครับ อันนี้เป็นไซส์ baby นะครับ เพิ่งสั่งมานะครับ เป็น กรุงเดนมาร์กนะครับนี่กรุงเดนมาร์กยังไม่กัดสียังไม่ออกลายเลยนะครับสั่งมาจาก Lazada ครับ กรุงเดนมาร์ก แล้วก็นี่ครับเพื่อนให้มานะครับหน้าวัวครับดอกหน้าวัว เป็นไม้มงคลนะครับดอกหน้าวัว สำหรับต่างประเทศเขาถือว่าสัญลักษณ์แห่งความรักเหมือนกันนะครับเป็นดอกรูปหัวใจนะครับดอกหน้าวัว สวย สีแดงสด สีมันสวยนะครับ อยากให้ผู้ที่แบบ ใครก็ได้ที่มีบทบาทนะครับเปลี่ยนชื่อให้ดอกหน้าวัวใหม่นะครับดอกเขาสวยครับมันไม่สมกับชื่อนะครับ อยากจะให้เปลี่ยนชื่อนะครับ นี่ครับ สีสดมาก ดอกหน้าวัว แต่พอดูชื่อแล้วโอ้โห มันต่างกับความสวยนะครับ เอาละครับ คราวหน้าก็จะมาให้จะถ่ายมาให้ดูอีกนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่านี่นะครับน้องชนของเรานะครับน้องเล็กของเราน้องชายชนนะครับ ว่าเขาจะเติมโตกว่านี้ แล้วเขาจะกัดสีตอนไหน หรือเขาจะไปไม่รอด ก็คอยลุ้นดูนะครับ อันนี้นะครับ วันว่างๆนะครับ ก็ มันเป็นบอนสี fever ไปแล้วนะครับตอนนี้เขานิยมกันนะครับตอนนี้ มันเป็นความสุขทางด้านจิตใจนะครับสำหรับคนที่ ชอบมันนะครับ นี่นะครับ กะว่าจะเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์นะครับนี่นางใหม เผื่อว่า พวกทีมงานอยากจะแบ่งไป ดูแลรักษานะครับ เราก็ราคาเป็นกันเองนะครับต่อไปเราจะมีบอนแบ่งปันให้พรรคพวกนะครับบอนสีหายากครับเดี๋ยวผมจะหามา เพิ่มนะครับ นี่นะครับ อันนี้อย่าสงสัยนะครับอันนี้ เป็นบอนธรรมดานี่แหละครับแต่ว่า ลูกหลานเอาสีมาป้ายนะครับ เอาละครับ ขอจบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า บอนเราก็ยังเล็กอยู่นะครับ นี่นะครับพยายามหาบอนที่แบบมันหายากๆเอามา เสริมนะครับแล้วก็มาลุ้น บาติของเรานะครับว่าเมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะ แตกใบออกมามันเป็นบอนโบราณเหมือนกันนะครับบาติ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ